คนทิ้งธรรม ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใด พวกภิกษุ เกิดแก่งแย่ง ทะเลาะวิวาท ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้นแม้แต่เพียงนึกถึง ก็ไม่เป็นที่ผาสุกแก่เราเสียแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงการไปในที่นั้น ในกรณีนี้เราเชื่อแน่แก่ใจว่า เป็นเพราะภิกษุเหล่านั้น ได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเสียแล้ว พากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างอะไรบ้างเล่าที่เธอละทิ้งเสีย สามอย่างคือ ความตรึกในการหลีกออกจากความพัวพันในกาม ความตรึกในการทำความไม่มุ่งร้าย ความตรึกในการไม่ทำคนอื่นให้ลำบาก ธรรมสามอย่างเหล่านี้แล ที่พวกภิกษุเหล่านั้นละทิ้งเสียแล้ว ก็ทำอีกสามอย่างอะไรบ้างเล่า ที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันถือกระทำเพิ่มพูนให้มากสามอย่างคือ ความตรึกในทางกาม ความตรึกในทางมุ่งร้าย ความตรึกที่ก่อให้เกิดความลำบากแก่ผู้อื่น ธรรมสามอย่างเหล่านี้แล ที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกษุ เกิดแก่งแย่ง ทะเลาะวิวาท ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้นแม้แต่เพียงนึกถึง ก็ไม่เป็นที่ผาสุกแก่เราเสียแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงการไปในที่นั้น ในกรณีนี้เราเชื่อแน่แก่ใจว่า เป็นเพราะพวกภิกษุเหล่านั้น ละทิ้งธรรมสามอย่างเหล่าโน้นเสียแล้ว และพากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่างเหล่านี้แทน